แนะนำร้านเติมเกม FC Mobile ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย รวดเร็วปลอดภัยร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวผมพามาดูกองหลังตัวบั๊กนะครับ เนี่ย RUDIGER นะครับ ผมว่า AI ค่อนข้างดีเลยนะครับ พลังงาน 4 ดาวนะ มาดูเทียบกับเนต้าครับ คือสภาพร่างกายดีกว่านะครับ ถ้าเทียบกับเนต้านะ แล้วก็ยิงดีกว่า อันนี้การยิงการส่งดีกว่า คิเรนี่นะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูในเกมครับว่าบั๊กไหมนะครับ RUDIGER นี่ครับ โอ้โห
Уверенная игра в своей штрафной.
ทิ่มลูกนี้ครับ กระเด็นกระดอนกันเลยทีเดียว
Вратарь отбивает удар.
มาครับ มาเขาจะสวนแล้ว
Не получилось ничего создать в этой атаке.
จับไปที่รูดิ เกอร์โอ้ โห ยังทิ่มสวยครับจังหวะนี้
Хорошее оборонительное действие. И кто первым успеет к этому мячу?
แท็กเกิลค่อน ข้างแม่นนะครับ
Руд.
มา RUDIGER อยู่ไหน
Кантона.
RUDIGER วิ่งไปซ้อนนะครับข้างหลัง นี่ครับ โอ้โห
Какой прекрасный пример отбора мяча.
ตัด บอลสวยครับลูก นี้
Совершенно ненужная потеря мяча.
ไป
Хорошо, что произошло это на чужой половине поля.
มาครับ จับไปที่ RUDIGER RUDIGER เบียด โอ เคสวยงาม
Теперь мяч у соперника.
เดี๋ยวลุยต่อครับ
Педри. Криштиану Роналду.
ไหน RUDIGER อยู่ไหน RUDIGER อยู่ข้างล่าง
Роналду вновь с мячом.
นี่ครับ กระแทกชนกระเด็นกระดอนครับ ร่างกายค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ มา RUDIGER ไปไหน
Дембеле.
RUDIGER วิ่งวิ่งดัก โอเค นี่ครับ AI ค่อนข้างดีนะครับ
Вратарь выручил свою команду. Им это удалось.
มาจับไปที่ RUDIGER ครับ มาผ่าน
Павел Недвед.
นี่ครับ โอ้โห ตัดบอลได้สวยครับ
Йохан Кройф. Они уверенно продвигаются. Должна получиться.
มาเตะมุมครับ จิ้มไปที่ RUDIGER นี่ครับ
Где мяч?
โอ้โห
В сетке мяч!
โขกลูกนี้ ประตูได้แต่ยืนมองด้วยสายตาครับ
Еще один повтор. Навес у него получился шикарный. Такой сегодня для проведения матча, до начала которого совсем немного осталось.
มาเดินทางมา ถึงเกม สุดท้ายครับ
Для вас работают сегодня Георгий Черданцев и Константин Генич.
เดี๋ยว เกมนี้เดี๋ยวจะเล่น เดี๋ยวเอาลงเต็มเกมเลยนะครับ
Отличный матч впереди, обе команды в хорошей форме и готовы выложиться на полную.
ไม่ ตัดนะครับมาดู ฟอร์มโดยรวม เป็นยังไงนะครับ RUDIGER นะ
Сколько финалов не посмотри, это никогда не надоест.
ก็เป็น นักเตะ 111 ที่ค่อนข้าง แพงนะครับ
Здорово работать на таких стадионах. Здесь все связано с футболом и сделано так, чтобы всем, кто пришел на игру, было максимально комфортно находиться на арене.
ชิ้นส่วน 600 นะครับ ถ้าเทียบ กับ ตัวอื่นก็ประมาณ 300 นะครับ แต่ RUDIGER นี่ 600 นะ ครับ หลายคนก็อาจว่ามองว่าแพงนะครับ เพราะว่าไม่น่ามีคนแลกนะ ถ้าเพิ่ม อีก 200 ก็
И в последнюю секунду мяч переходит к сопернику.
เอาเนต้าได้ แล้วนะครับ ถ้าใคร ไม่ถึงนะครับเก็บชิ้นส่วนไม่ถึง
Мбаппе.
เนต้าก็ลองดู RUDIGER ได้ครับลองเล่นในโหมดเฟ้นหานักเตะก่อนได้
Родриго.
ผมว่า AI ค่อนข้างดี นะครับใช้ได้เลยนี่ครับโอ้โห
Чисто отобран мяч.
เข้าบอลค่อนข้างแม่นนะครับแล้ว ก็ตัวใหญ่แข็งแกร่งนะครับ
Руд Гуллит. Йохан Кройф.
แต่อาจจะวิ่งช้าหน่อยแต่ว่าใช้ความใหญ่ความแข็งนะครับ
Мяч у Жаирзиньо.
เลี้ยงผ่านก็ไม่ง่ายนะครับ นี่
Штанга!
โอ้ย เกือบได้ มาดูเตะมุมครับเนี่ยเดี๋ยวจิ้มไปที่ RUDIGER เนี่ยครับ จิ้มไป นี่ครับโผล่อีกแล้ว
Гол! Дело пошло. Первый мяч оказывается в воротах уже в начале игры.
นี่มงประตูค่อนข้างดีนะ ครับ นี่ครับโอ้โห ตัวบั๊กนะครับตัว นี้
Еще раз гол посмотрим и отдельно отметим навес. Действительно классная подача.
เนี่ย เปิดมาโคกโอ้โหได้แต่มองครับ
Такой удар никак не мог потащить голкипер. Мяч пришел точно в голову.
มานำ 1-0 ครับ
1-0. Сейчас будет веселее.
เพื่อนๆก็ลองเล่นดูก่อนได้นะครับเนี่ยในโหมด
Очень вовремя мяч перехвачен.
เฟ้นหา นักเตะนะครับ
Опасную атаку остановили. Из-за боковой мяч будут вводить.
ได้ทุ่ม
Руд Гуллит.
กุลิต
Микаэль Лаудруп.
ไปเจ ใช้ความเร็วหน่อยไม่ผ่าน เจพลิก
Жаирзиньо. Вот это борьба.
เจ
Он едва не оказался на газоне, но все же смог устоять.
ส่งมา ครับยิงเอาเตะมุมครับ
Какое спасение, а!
มาดูเตะมุมอีกลูกครับเดี๋ยวจิ้มไปที่ RUDIGER เนี่ย
Очень здорово играет голкипер. Просто невероятная реакция.
จิ้มไปเฮ้ยโอ้โหขยับออกนะครับไม่ได้มงเลย
Педро Порро.
เฮ้ยเจอสวน โอเคดักได้เอาเสียฟาวอีก
Скотт Мактоминей.
เฮ้ย
Мбаппе.
มาจับไปที่ RUDIGER ครับโอเค สวย
Он хорошо прочитал момент и перехватил мяч.
มาครับ
Родриго.
ผ่านเพอร์ซี่ ไปครับ มีความเร็ว
Очень уверенно он идет вперед с мячом.
ได้อยู่โอ้โห
Отличное оборонительное действие.
เร็วไม่สู้มาคินยอสนะครับมาคินยอสเร็วอ่ะ โอเค เอ้า ไม่ได้
Килиан Мбаппе.
เฮ้ย มาจับที่RUDIGER สวย
Теряет мяч Мбаппе.
สวย เจ
Они идут вперед, и соперник не может их остановить.
จะกด ซะหน่อยนะ
Ну вот стоило только заговорить мне об атаке, как они потеряли мяч.
โอ เคสวยคุณลิด
Родриго.
มา
Жаирзиньо.
เฮ้ย ยาวไป RUDIGER
Килиан Мбаппе.
วิ่งมาซ้อนRUDIGER นี่ครับโอ้โห สวยงามครับลูกนี้ เห็นไหมครับจังหวะทิ่ม บอลค่อนข้าง
О, как хорошо он сыграл на перехвате сейчас.
แม่นยำนะครับ โอเคสวยRUDIGER มา
Йохан Кройф.
ได้สวนครับ
Родриго.
เฮ้ยฟาวไม่จานโอ้โห
Судья дает свисток на перерыв.
บางทีก็เกินไปนะครับบางทีโดนกระแทกแบบหัวที่หัวตามยังไม่ฟาวเลยนะ
Первый тайм закончен.
จบครึ่งแรกครับก็นำอยู่ 1-0 ฟอร์มเป็นไงบ้างครับRUDIGER
Начинает второй тайм команд.
ผมว่าใช้ดีเลยนะดีเลยนะครับ AI นี่ดีมากนะครับ ครับ แจ
Жаирзиньо.
ไป โอ้ไม่ผ่าน มา
Мбаппе.
ทิมเบานะเมื่อกี้เขาส่งก่อน มาRUDIGER วิ่งกลับมาเฮ้ยโดนไหม
Какая техника, как он обращается с мячом, вы только посмотрите.
เนี่ย โอ เคเกือบโดน
Удар отбит, но игра продолжается.
โอ้เมื่อกี้ทิมเบ้านะครับ
Момент закончен, ничего опасного не получилось создать.
โรดิโก้ ไม่ผ่าน
Вот так надо играть в отборе.
มา เจอ RUDIGER หน่อย
Мяч у них на чужой половине.
มาดินี่ ครับทิม
Ну а потом скажут, комментатор сглазил, и они из-за этого потеряли мяч.
โอ้โห ผมว่า AI นี่ดีมากนะครับอันนี้ต้อง ยอมรับนะว่า AI RUDIGER ค่อนข้างดีนะครับ
Скотт Мактоминей.
มาดินี่ครับ
Отличный перехват. На этом атака закончена.
ไม่ผ่านง่ายๆนะครับ
Жаирзиньо.
ไว้เป็นตัวเลือกครับถ้าเก็บชิ้นส่วน ได้ไม่ถึง
Мяч у Гуллита.
800 ก็
Бальде.
มองดูRUDIGER ครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เป็นตัวเลือกที่
Ибраима Конате.
2 ที่3แล้วนะครับ ถ้าเก็บถึงก็
20 минут до конца основного времени матча.
เอาเน ต้าได้ครับถ้าอยากได้ OVR เยอะนะ ถ้าไม่ซีเรียสก็นี่ครับ RUDIGER เนี่ย
Соперник перехватил мяч и может начинать атаку.
ครับดักบอลค่อน ข้างดีนะครับ
Руд Гуллит.
นะพาเวซี่
Сыграли беспечно и упустили мяч.
มาดิ มาดิ มาดิครับนี่ครับโอ้โหแย่งบอลคาตีนครับ เนี่ยเราแย่งคาตีนครับ
Руд Гуллит.
สุดยอดครับ
Руд Гуллит. Хорошо, может атака пойти дальше, есть на кого сыграть.
เฮ้ย
И мяч переходит к соперникам.
ไม่ได้ มาจับRUDIGER นะครับ
Мбаппе.
เอา มาดิ มาดิ
Идут вперед, не сдаются, разница в счете минимальная и еще остается.
มารูดิเกอร์ cover ไว้แล้ว เฮ้ยโอ้โหเขายกข้าม
Опасно было, но вратарь на месте.
มานะ เกือบโดน
Замена будет у нас.
มาดิครับนี่ครับลูกโหม่งมา เถอะครับตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ
И мяч выбит из штрафной. Может он сравнять счет?
โอเค
Игра продолжается, вратарь не забрал мяч.
เฮ้ยออก ไหม ครับ
Ничего опасного они не создали.
ไปครับเลโต้จังหวะสุดท้าย ซาก้า
2 минуты осталось до конца основного времени.
ล็อกแล้วแทงมา แจ โอ้โหแจหัว เหลืองครับ
Сами отдали мяч сопернику.
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย คุณลิด
Микаэль Лаудруп.
น่าจบแล้วครับนี่
Жаирзиньо.
ได้ไหมเพสุดท้าย เจอทิม มาดิ
Все, этот матч закончен. У хозяев повода для радости нет, они проиграли сегодня.
จบครับ ก็ไว้เป็นทางเลือกก็นะครับเพื่อนๆก็ลอง
Качественный матч провели обе команды, и после таких матчей всегда немного жаль проигравших.
ไปเล่นดูก็ได้ครับในโหมดเฟ้นหานักเตะนะ
Разницы между командами почти не было, и она больше отразилась на табло,
คลิป นี้ก็ไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด แชร์กด Subscribe ไว้ให้
чем на поле.
ผมด้วย
Уверен, в следующем матче они смогут победить.
ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ